คำถามพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตคู่นะคะ เหมือนที่หลายๆคนรู้กันนะคะ ถ้าหากว่าติดตามนามานาจะพูดเสมอว่าเวลาที่นาโค้ชคนที่เป็นคู่รักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนกันหรือว่าสามีภรรยา นิดาก็จะมอบนะคะ สิ่งที่เป็น coaching question นะคะ หรือว่าเป็นการ์ดแบบนี้นะคะ ที่มีคำถามให้คู่รักได้นำกลับไปเหมือนเล่นเป็นเกมกันนะคะ แล้วก็ใช้ถามกันนะคะ เพื่อที่จะสร้างความลึกซึ้งแล้วก็แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะ วันนี้ค่ะก็มีคำถามมาฝากทุกๆคนนะคะ เพื่อที่จะให้ลองเอาไปใช้ในความสัมพันธ์กันดูนะคะ แล้วก็คัดมาแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าจริงๆคำถามทุกอันที่อยู่ในแต่ละกล่องเนี่ยน่าสนใจหมดเลยนะคะอ่ะวันนี้มีมาฝากกันห้าคำถามลองเอาไปทำการบ้านกันดูก่อนนะคะ ลองไปถามคู่รักหรือว่าแฟนของตัวเองนะคะคำถามที่หนึ่งค่ะ มีอะไรที่คุณคิดว่าฉันเข้าใจผิดเกี่ยวกับคุณบ้าง คำถามที่สองค่ะ มีกิจกรรมอะไรที่เราเคยทำด้วยกันและเราไม่ได้ทำแล้วที่คุณคิดถึงและอยากทำมันอีก คำถามที่สามค่ะ เหตุการณ์อะไรล่าสุดที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากให้ฉันขอโทษคุณแต่ว่าฉันไม่ได้ขอโทษ คำถามที่สี่ค่ะ อะไรคือบทเรียนที่ใหญ่ที่สุดที่คุณเรียนรู้จากการที่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับฉัน และคำถามข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ อะไรคือกิจกรรมใหม่ๆที่คุณอยากจะลองด้วยกันในฐานะคู่รัก ลองเอาไปถามคู่รักของคุณนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นและลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันกับซีรีส์ต่อไปนะคะ เราจะเอาคำถามที่นำมีเยอะแยะมากมายนะคะ มาฝากให้ทุกคนนำไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคู่รักของตัวเองค่ะ